ยาปูไปเลย น้อยหยอด ว่ากรอกติดแก
ฝั่งนี้ต้องเปลือพัวอยู่เล่นน่ะ
งานเลย ใช่ไหมจ๊ะ ไม่ใช่ เดี๋ยวเลย นี่นี่นี่ ปล่อยปุ๊บ ได้เหรอค่ะทุกคนมากินนมจีนกันค่ะนี่ค่ะนมจีนกานี่นะคะ น้ำแกงนมจีนทำง่ายๆมากเลยค่ะ มีถึง10 นาทีนี่ แค่ฉีกซองใส่น้ำทีใส่น้ำแล้วก็ได้มาเลยค่ะ นมจีนน้ำยาปูหอมๆนะคะ
น้ำยาไข่ปูสำเร็จรูปของครัวไทยไทยไทยตูยูค่ะ แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มนะคะรสชาติกลมกล่อมไม่ว่าจะอยู่ไทยหรือต่างประเทศก็ได้หมดเลยค่ะ สะดวกมากๆ
มาเลยค่ะ เดี๋ยวแกะ นมจีนนี่ว่าเสิร์ฟมาว่าฉาสดๆถึงโล โนเจก็มาคอยเล่อยู่โอ้โห นะ ถึงโลลุยเม็ดน้ำจีนบ้านเรา โอเค เต็มราดน้ำแกงลงไปเลยนะตักราด น้ำยาปู นี่ ราดลงไปเลย ใจใจก๊อปมีนค่ะแป๊บ ราดลงไปเลยค่ะน้ำเย็นเยอะเล่นเล่น หอม น่าร้อยใจก็กินไม่ได้เลยหลงนุ่มจีนนะ มา อือหือ อือหือได้แล้ว น้อยหยอด ว่ากรอกติดเก็บมาอย่ามา อือหือ ต่อดองก็ยังค่ะ เติบ ใส่ไปเลย ทุกคนเนอะ ไปแรง อือหือ เผ็ด กลมกล่อมเลยได้ นี่อันนี้ด้วยค่ะ นี่เลยเป็นน้ำข้อไก่ ไก่ทอดว่าชาวเสือมา น้ำมัน ได้เลยทุกคนเออ บอกเลยว่าอร่อยมาก ได้เลย คอไก่ขอดร้อย ใครชอบกินบ้างคะว่าชอบไหมคอไก่มันๆ น้ำมันเปล่าแบบ ขนมจีนแกงน้ำยาปูไข่น้ำยาไข่ปูนะคะ สั่งกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เขาส่งทั่วไทยแล้วก็ ทั่วโลกนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปฟินกับขนมจีนก่อนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย